หาร้านกาแฟภูมิใจไปตามทาง
อันนี้คือต้นอะไรต้น
ทุเรียน
โอ้แม่มอไซค์นะ ตายแล้ว นี่ฉันพาแม่ฉันมาขนาด แม่มันจริงเหรอ นี่คือร้านจริง ๆ เรา ก็ป้ายมันตรงมาอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วแต่
ภูมิใจ ภูมิใจแต่
บอกให้นั่งตรงนั้นแล้ว เธอก็บอกให้เอารถมาขูด
โอ้แม่ มันไม่ให้เราเดินขนาดนี้มั้ง
นั่นไงป้ามันก็ไปอย่างนั้นที่ง่ายๆไม่กิน
นี่จริงเหรอแม่ นี่ภูมิใจมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ นี่อะไรอะโรงหมูปูน โอ้โห
รถสวนแล้วฉันก็หมดปัญญาแค่นั้น
โอ้ my god ภูมิใจคอฟฟี่
โมนึงกะ ถ้าไปทางนี้ฉันจะกลับ